ได้ตำบักหุ่งฝีมือแม่แซ่บอยู่บ่
เอาความจริงบ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา ได้แนวแซ่บมาฝากพี่ต้อนน้องอีกแล้วนะครับผม นี่ โอ้โห กุ้ง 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 อื้อหือ พุ้นนะ กุ้งเต้นนี่ จักหน่อยก็เต้นนะนี่ครับ มา อื้อหือ นัว ฮองท้องก่อน เริ่มอยากเต้นแล้ว แนวแซ่บ กุ้งหนาวพวกกุ้ง คักคักคัก ตำก็กินแล้วครับ ก้อยก็กินแล้ว งามครับ
เป็นได้ตำบักหุ่งฝีมือแม่แซ่บอยู่บ่
เอาความจริงบ่ครับ เค็ม
เค็ม นัวเลิกบ่
แม่น
นั่น เฮ็ดได้บัดนี้มันลึกเลย
<laughs>
แก้บ่ได้แม่บัดนี้
นัวคือเก่า
ดีแล้วใส่กับกุ้งเต้น
มันก็บ่ได้ว่า พอดีกินนะครับ ก็บ่ได้เค็มแฮงขนาดว่ากินบ่ได้ กุ้งก็จนบ่เต้นแม่เอ้ย มันหนาว กุ้งยังเป็นๆ ทุกโต แต่ว่ามันหนาว มันหนาวเพิ่นเลยบ่อยากเต้น คือคนแหละพี่น้อง หนาวก็บ่อยากเต้นนะ อยากนอนตุ้มผ้าเด้ คนก็ได้
เด้อ อัดเฮือนจะเจือเด้อ
ตำบักหุ่งต้นนี้กรอบๆ ครับ ผักชีลาวนี่หลายครับ แม่เพิ่นปลูกพี่น้อง โอ้ย ผักนี่กำลังงาม งามคักเลยช่วงนี้ผักเพิ่น กุ้งห้วยก็จะเป็นแบบหนึ่งครับ กุ้งหนองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ห้วยกับคันห้วยไอ้น้ำคำ น้ำห้วยแท้ๆ ครับ โตกุ้งก็อยากดำไปแล้วนะ คันกุ้งหนองผัด โตกุ้งมันอยากใสๆ ขาวๆ โอ้โห จวดครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ตำกุ้งใส่มะกอกหนัง มื้อนี้บ่อยากเต้นมื้อนี้ กุ้งคร้านเต้นมื้อนี้ <laughs> โอ้โห จวดจวด สบายไอ้ยามหนาว แมงวันมันบ่มีพี่น้อง <laughs> ป๊าดโธ่ งามอีหลีโตกุ้งรอบนี้ เสียดายครับ บ่ค่อยอยากเต้น ซดเข้าไปแล้วนัวมะกอกโลด หยุมรวมกันโลด <coughs> เส้นบักหุ่งไอ้กับกุ้งก็หยุมใส่กันโลด <laughs> ป๊าดโธ่ เอาละบาด ได้ซีดตอนเช้าละ <laughs> ได้ซีดตอนเช้าละพี่น้อง คันซีดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักพริกกับแม่นะครับ <laughs> ฝีมือคุณแม่มาเนี่ย ฝีมือคุณแม่ เบิ่ง กุ้งบ้านเฮานี่เวลาเพิ่นเอามาขายเพิ่นห่อใบตอง งามคือหยังนี่พี่น้อง คือไอ้ขนมไอ้สังขยาสมัยตะกี้ห่อใบตองครับ ห่อกุ้งมาขายแบบนั้นนะ งามงาม บางเทื่อห่อใส่ใบไอ้นั่นนำ คล้ายๆ ไอ้ใบบอนใบเตยเพิ่นนะครับ แฮงงามใบแบบนะครับ บางเทื่อเพิ่นบ่มีก็ห่อใบตอง เอ้า ยังกินอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าทางเทิงคือทรงอยากมีเสียงดนตรี <laughs> เพราะว่าบ่าวแดงฟ้าวสดอยู่นี่ ย่านมันดังขึ้นเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วช่วงเนี้ย ย่านเพิ่นวอร์มไอ้ซาวด์เพิ่น เนาะ ขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ ไผมักคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่ทุกคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่ทุกคน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่าได้มาพาน ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ